ศรีสะเกษไม่เสียดายพลเมืองดีนำทองสามบาท เงินสดในกระเป๋าส่งคืนยายวัย เจ็ดสิบห้า ปี
มาเถอะนี้
ทำความดีเป็นแบบอย่างให้ลูก
Sisaket does not regret it. A good citizen returns three baht of gold and cash in a bag to a seventy-five-year-old grandmother.
นามสกุลดาว นี่ สมกับเป็น ต้นแบบนะถือว่านามสกุลศรีหวงศ์กับ
She did good and set a good example for her children.
บุษบงเนี่ย ถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรตินะครับยกย่องบุคคลต้นแบบและเป็นบุคคล ตัวอย่างนะครับเป็นคนดีสียางน้อยอย่างและก็คุณนายนะครับเป็นภริยาเป็นอย่างสูงยิ่งแล้วก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆแล้วผมก็จะเชิดชูเกียรติเป็นพลเมืองที่ดีของอำเภอยางชุมน้อยนะครับก็ฝากท่านกำนันได้ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายตลอดเพราะว่าท่านนี่ก็เป็นผู้ ชีวิตพี่ ขอบคุณมากครับ น่ายกย่องของอำเภอยางชุมน้อยจนผมก็เลยว่าเอ๊ะเมื่อคนทำดีเราก็ต้องให้กำลังใจนะครับก็เลยทำเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแล้วก็มอบสิ่งน้ำใจในนามของ อำเภอยางชุมน้อยเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็ จะยกย่องเป็นแบบอย่างนะครับก็ฝากท่านกำนันด้วยนะครับว่าช่วยประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะครับในส่วนของผมเองก็คงจะ พูดถึงในคุณงามความดีท่านของหัวหน้าส่วนราชการและก็กำนันผู้ใหญ่บ้านในวาระการประชุมต่อไปต้องกราบขอบพระคุณพี่พรประเสริฐอย่างยิ่งครับ อ่า
อืม เออ ผู้ใดอ๋อ เดี๋ยวคุยด้วยหน่อยถ้างั้น
ใกล้จะถึงปู่ตานี่ครับเป็นมันเป็นสามแยกพอดีผม จะไปดูข้าวที่นาก็เลยจะแวะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มต้นหอม
อืม
มันก็ถึงทางแยกพอดี
อืม
ก็เลยไปเจอกระเป๋าก็วางอยู่
อืม
ก็เลยหยิบใส่ใส่ รถมันเป็นรถฟีโน่ก็วางใส่พักเท้าก็เลย
กระเป๋านี่วางอยู่กับพื้นเหรอครับ
ครับกระเป๋าวางอยู่กับพื้นวางอยู่ข้างกลางถนนเลยครับ
โอ้ เป็นกระเป๋าสตางค์
เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าถือ
กระเป๋า
แต่เป็น
อ๋อ
แบบ
แบบ
เป็นกระเป๋า
นี้ค่ะ
นี้แหละแต่
ถือ
แต่กระเป๋าสตางค์จะอยู่ข้าง
มันเป็นสีดำ
อ่าในในนั้นมีอะไรบ้างที่เปิดดู
ใน
ในนั้นก็ก็ ผมไม่ให้ท่านมาให้ท่านไอ้ ไอ้
อ่า
กำนันนี่เป็นคนเปิด
อ๋อ
ผมก็เปิดดูแต่ผมไม่กล้าที่จะไปแย้มว่ามันมีอะไรข้างในเยอะแยะเท่าไหร่แต่รู้ว่ามันมีมีกระเป๋าตังค์อยู่ข้างใน
อ่า อืม
ก็เลยกลัวที่ว่ามันจะของมันจะเสียหายอะไรไป อย่างไงนะ
ก็เลยเอาไปให้
ก็เลยไปให้ท่านกำนันพอดีท่านกำนันก็ไป ไปประชุมอยู่ที่วัดเรื่อง งานกฐินไปไปรับ ไปรับงานวัด ไปกับงานบุญกฐินนี่แหละก็ไปเจอกับผู้ใหญ่ทั้งสามหมู่ ทั้งทั้งหมดแล้วครับก็เลยเราก็ไป เปิดเผยด้วยกันอยู่ตรงนั้น ครับผม
ครั้งแรกที่พี่เห็นกระเป๋าของพี่คิดยังไง
ก็ไม่ยังไม่รู้นะเพราะว่ามันไม่รู้ เห็นกระเป๋านี่ก็ยังไม่ ดีใจที่ไม่อะไรหรอกเพราะว่ามันเราไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ข้างในเพราะเรายังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับ
มีความคิดว่าเราอยากจะเราเป็นของตัวเองมีอะไรประมาณนี้ครับ
มันเยอะเกินไปครับ ผมบอกเลยว่ามัน มันเป็นสมบัติที่แบบว่ามันมันเกินที่เราจะ เอามาเป็นของตัวเองมันมันมันไม่ใช่นะ
กว่าเขาจะทำ
กว่าเขาจะทำมาได้
หามาได้ถ้าเป็นของเราเราก็เสียดาย
เราก็ต้อง มันคงไม่เอาความสุขอยู่บนความทุกข์น้ำตาเสียงร้องไห้ของคนของเขานะ
เราตัดสินใจเอาเอามา
ต้องตัดสินใจเอามาให้ท่านกำนัน เป็นคน แบบเป็นพยานเป็น ให้รู้เห็นด้วยกัน
หลังจากเราที่เรามอบให้คืนเจ้าของแล้ว ตอนนี้เรารู้สึกยังไง
โล่งใจครับโล่ง เพราะว่า ไอ้สิ่งที่เรา ค้างคานี่คือเงินมันมันมากเงินมันมากเกินถ้าเกิดว่าเขามารู้ แล้วสิ่งของที่อยู่ข้างในมันสูญหายไป มันมันต้องเดือดร้อนกลัวจะเป็นกลัวจะมันจะเป็นเรื่องกับตัวเอง
ทางเจ้าของกระเป๋าเขามีการพูดคุยอะไรกับเราบ้างไหม
ก็พูดคุยก็เขาก็มันก็พบมาขอบคุณมาทั้งลูกทั้งครอบครัวก็ทั้งทั้งหมด
มาทั้งครอบครัวเลย
ครับผม
แล้ว นอกจากขอบคุณแล้วท่านมีอะไรให้เราเป็นขวัญกำลังใจไหม
ก็มีสินน้ำใจเล็กน้อยค่ะ
ดีดี
เราอยากบอกอะไรกับสังคมที่เจอกับเราแบบนี้บ้างคะเก็บของอะไรได้
ก็คือตัวตัวแม่เองเคยทำงานอยู่กับการเงินไม่ว่าจะเป็นลูกทำงานที่ระยองก็ทำงานเกี่ยวกับการเงินแต่จะสอนลูกเสมอว่าเงิน คือ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด เราต้องเป็นคนถ้าซื่อสัตย์สุจริต เราจะอยู่ได้ในสังคม แต่ถ้าเห็นเงินคนอื่นเป็นของเราน่ะคือมันอยู่ไม่ได้ สอนเสมอว่าถึงเราจะไม่มีแต่เราก็เอาแค่ที่เราทำงานเป็นเงินเดือน ก็แค่นั้น
เป็นต้นแบบให้กับลูกแล้ว
เป็นความสุขมันเป็นความสุขอยู่ในใจนะคะ
เกิดความภาคภูมิใจนะครับ ไปที่ไหนก็ไม่อายคนอ่ะยายคุณน้อยอ่ะ
จะเก็บอะไรอยู่ใส่
เก็บอะไรอยู่หัวมุม หัวมุมทางสีเดียวเขาไป
ไม่ยีนนนั่นบอก
กระเป๋าเรากับกระเป๋าไว้นี่ได้บ่ครับ
บ่บ่บ่กระเป๋าไว้
เราใส่มาเราใส่มา
เก็บได้แต่ตัวนี้
โอ้ตัวตั้งในอันนั้นใบสหกรณ์เจ้าของเอง
เออกระเป๋าเรา
กระเป๋าเราเราใส่กระเป๋ามา
ซื้อ
เอาเปิดกระเป๋า
กันนะครับ
หัวมุม
นี่บ่ทันเปิดนะครับเด้อ
โอ้ยหัวมุมโอ้
บ่ทันเปิดขออนุญาต ตรวจสอบก่อนสิส่งนะครับเพราะว่าเก็บได้แล้ว
มันปัญหาที่มัน
มันต้องขอบคุณผู้เก็บได้เด้นี่เออ
เอาออกเลยเนาะ
เอาออกได้ครับเอาออกเลย
ประกาศว่าเงิน
เอ้ย
หกพันหนึ่งนั่นแหละ
นางบุญมา
จังสั้น
ศรีวงศ์
ทองของแม่ทองก็สิหกหมื่นแม่อยู่ดอกมีทองนำ
มีทองนะครับ
เก็บไปเมื่อไหร่นี่
ว่านเนาะ
ว่าน
ว่านครับว่าน
ของผู้ใดบ่ดอก
มีน้อยเว้ย
เอาตัวนี้พับเข้าไปใน
น้อยพี่ต้อยแม่
โอ้มีกับแม่
เออแล้วเฮ็ดเสีย
เห็นหน้าแล้วเหรอล่ะ แล้วก็หูเดี๋ยวมันว่ามันมีคนเก็บได้
บางเงินมันเท่านั้นเท่านี้นะ
แล้วก็สิบ่แม่นแล้วก็สิประเมินราคาทองนำ
ไม่ยัง
อ่าบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังค่ะ
แต่คนบ่ซื้อบ่ได้เอามาส่งหรอก
เก่งมากเก่งมาก
เบ้าพื้นบ้านนี่ถึงก็ทั้งโบสถ์ได้ในก็ได้ขึ้นมา
ครับครับบ่เป็นหยังครับ
เขาบอกว่าเขา
ยืนยัน
เขาบอกว่าสิได้ได้
สิมี
เขาใจได้ได้เขาบอกว่าขอแต่ว่าประชาชนก็เอกสารขึ้นนอนนั่นเราไปเลยเขาว่าเราเสียสละเราว่าเขาบอกคิดว่าเราสิได้ขึ้น
ผู้เก็บได้ก็ให้สบายใจครับสบายใจ
ไม่ขยัน มัน บ่บ่สบายใจ
โอ้ยคนดีล่ะเฮานั่นดีที่สุดล่ะ
ไปร้อยพันสองร้อย
พันพันสองร้อย
แต่บ่นี่
สองร้อย หกสิบ
สิบ